สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิพาผัดกะเพรากุ้งวุ้นเส้น รสแซ่บๆกินหอมๆตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ ตั้งหม้อเอาน้ำมันใส่ลงไปค่ะ จะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้เนาะ หลังจากนั้นก็เอาพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ผัดให้กลิ่นหอมๆออกมาค่ะ ผัดไปเรื่อยๆสังเกตกระเทียมให้กระเทียมเหลืองเนาะค่ะ ก็แสดงว่าเริ่มใส่ได้แล้ว หลังจากผัดกระเทียมกับพริก ได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ค่อยเอา กุ้ง ที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปผัดค่ะ ผัดกุ้งนี่ใช้เวลาบ่โดนพี่น้อง กุ้งนี่สุกไวเนาะค่ะ บ่ว่าสิผัดสิต้ม แป๊บเดียวสุกแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็นำวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วลงไปค่ะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วดำค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเล็กน้อยให้สีสวยๆเนาะ ตามด้วย ผงปรุงรสค่ะ ซอสหอย ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะ ซอสหอย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สังเกตว่าตอนนี้วุ้นเส้นเราเริ่มสีสวยแล้วเนาะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ผัดของเราบ่แห้งจนเกินไป หลังจากนั้นก็เอากะเพราใส่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้ใบกะเพราสลดค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมตลบอบอวนทั่วครัวเลยเนาะค่ะ ผัดกะเพรากุ้งวุ้นเส้นเนี่ยเฮ็ดบ่ยากเนาะ พี่น้องเบิ่งแล้วถ้าคิดยากก็ลองเฮ็ดตามค่ะ รับรองว่าแซ่บ ท้ายคลิปเบิ่งแล้วถ้าพี่น้องถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้ช่อง Phaka พาแซ่บแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ